พ่อเล่าให้ฟังว่าประเทศไทยมีในหลวง ประเทศไทยจึงร่มเย็น ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทุกคนมีความสุข พ่อบอกว่าเพราะในหลวงจึงมีแผ่นดินไทย เวลาคนไทยทะเลาะกัน ในหลวงจะบอกให้เราสามัคคี บอกให้เรารักกัน แล้วเราก็เลิกทะเลาะกัน พ่อบอกว่าในหลวงเป็นห่วงเรา อยากให้เรามีกิน มีใช้ มีเก็บกันทุกคน ในหลวงจึงบอกให้เราพอเพียงด้วยการเพียงพอในสิ่งที่มี พ่อบอกว่าถ้าใครรักในหลวงต้องไม่ทำให้ในหลวงเหนื่อย ต้องเชื่อในหลวงเพราะในหลวงทำเพื่อทุกคน คุณครูคะ หนูก็รักในหลวง หนูจะทำตามในหลวง หนูสัญญาค่ะ
เหนื่อยเหรอคะคุณ
อืม
เหนื่อยแล้วทำไมไม่ย้ายกลับเข้ากรุงเทพล่ะคะ ทั้งๆที่คุณน่ะก็มีโอกาส มาทนลำบากอยู่ที่นี่ทำไมคะ
โหคุณผมเป็นหมอนะครับ ถ้าที่นี่ไม่มีผมสักคนเนี่ยแล้วชาวบ้านจะอยู่ยังไง
ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะกับข้าวเย็นหมดแล้วนี่ มีปลาทอดของชอบคุณด้วยฟ้าหิวหิว
คุณหมอเจษฎา คุณหมอเจษฎาครับ คุณหมอเจษฎา ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
ใครเป็นอะไรสมหมาย
คือเมียผมครับ เมียผมจะคลอดแล้ว
ไปเถอะค่ะคุณหมอ
ไปครับหมอครับ
ไปสมหมาย
ไปครับหมอ
โอ้
คุณหมอเจษฎาคะ
อ้าวแสงดาว
เห็นพี่ฟ้าบอกว่าคุณหมอเรียกหาแสงดาว มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อืมใช่ครับทางกรุงเทพตอบรับเรื่องการขอย้ายของคุณแล้วนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมทำหนังสือตอบกลับเขาละกัน
ขอบคุณค่ะคุณหมอ เอ๊ะ คุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ สีหน้าไม่ค่อยดีเลย
อืม ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับ เหมือนจะมีไข้
พักบ้างสิคะคุณหมอ เดี๋ยววันนี้แสงดาวดูแลทางนี้ให้เองนะคะ
อืมงั้นผมฝากหน่อยแล้วกันนะครับ
อ้าวเข้าแถวให้เรียบร้อยค่ะนักเรียน ค่ะวันนี้คุณครูใหญ่และก็คุณครูท่านอื่นไม่อยู่นะคะ วันนี้คุณครูดวงใจอยู่คนเดียว พักกลางวันนี้อย่าไปเล่นที่ไหนไกล แล้วก็ห้ามไปเล่นน้ำเด็ดขาดเข้าใจไหมคะ อ้าวงั้นแยกย้ายกันไปได้เลยค่ะ
ดาดาน้องแป้งจมน้ำหาครูกันเลย คุณครูดวงใจคะ
มีอะไรคะ
น้องแป้งจมน้ำค่ะ
ฮะ น้องแป้ง
คุณหมอคะ คุณหมอ
อย่าเพิ่งเข้าไปค่ะคุณครู เดี๋ยวแสงดาวจัดการเอง ใจเย็นนะคะ
น้องแป้งเป็นไงบ้างคะ แล้ว แล้วคุณหมอไม่อยู่เหรอคะ
ใจเย็นๆนะคะคุณครู น้องแป้งคงไม่เป็นอะไรมากนะคะ พอดีวันนี้คุณหมอไม่อยู่อะค่ะ แต่เดี๋ยวแสงดาวดูแลให้เองนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ ดวงใจฝากหน่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ